สวัสดีครับ ผมชน Alpha Wolf นะฮะ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมารีวิวขาตั้งกล้องตัวหนึ่งนะ ซึ่งขาตั้งตัวนี้เขาก็คือ Ulanzi นะฮะ and Fotopro X-Aircross เอฟ สามสิบแปด Carbon Fiber Tripod ตัวนี้นั่นเองนะ ชื่อเขาเนี่ยยาวหน่อยนะครับ และฟีเจอร์เนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่แพ้ชื่อที่ยาวแบบนี้นะครับ เขาเป็นขาตั้งแบบคาร์บอนไฟเบอร์ที่เรียกได้ว่าขนาดเล็กนะครับ สั้นมากพกใส่กระเป๋าได้ง่ายมากๆนะ น้ำหนักเพียงแค่ หนึ่ง กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับ รวมกับตัว video head ตัวนี้แล้วนะครับผม แถมระบบการกางขาตั้งเนี่ยก็จะเป็นระบบแบบใหม่เลยนะครับ ที่เป็นระบบ Twist and Lock กางได้ไวมากๆแบบนี้นะกึ๊บกึ๊บเสร็จแล้วนะครับ กางเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ตัว video head เนี่ยก็เป็น video head ที่มีคุณภาพสูงนะครับ สามารถรับน้ำหนักกล้องได้ถึง สาม กิโลกรัมด้วยกันนะ เป็น Fluid Head ที่สามารถปรับ pan ปรับ tilt ได้แบบ smooth มากๆเลยนะครับ แถมเขายังมีตัว leveling นะสำหรับการปรับองศาของหัวบอลได้อีกด้วย พร้อมกับตัววัดระดับน้ำนั่นเองนะฮะ ซึ่งบนเพลทของตัวหัว video head ตัวนี้นะเขาเป็นเพลทของระบบ Falcam เอฟ สามสิบแปด Quick Release นะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมกันมากๆนะในหมู่ช่างภาพช่างวิดีโอนะครับ เนื่องจากว่าเขาถอดออกใส่เข้าเพียงแค่จังหวะเดียวเท่านั้น ราคาไม่แพงและใช้งานได้ง่ายมากๆนะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมานะเปรียบเทียบกับขาตั้งกล้องที่ดีที่สุดของ Ulanzi ด้วยกันนะ นั่นก็คือตัว Ulanzi and Coman นะครับ เอฟ สามสิบแปด Quick Release Travel Tripod ตัวนี้นะ มาดูกันว่าตัวไหนเนี่ยที่น่าจะเหมาะกับเพื่อนๆมากกว่ากันนะครับ ดูกันได้เลยนะครับในคลิปนี้ สำหรับอุปกรณ์ภายในกล่องนะ เราก็จะมีถุงผ้าสำหรับใส่ขาตั้งมานะครับ เขาก็จะเขียนว่า Ulanzi X Fotopro นะครับ จะสะพายก็ได้นะ มีสายสะพายแล้วก็มีมือจับให้แบบหิ้วก็ได้นะฮะ แล้วก็จะมีคู่มือมาให้พร้อมกับประแจอีกสองอันนั่นเองนะครับ และก็ตัวขาตั้งเท่านี้เลยฮะ โดยขาตั้งตัวนี้ต้องบอกเลยนะฮะว่าเขาออกแบบมาสำหรับการเดินทาง การท่องเที่ยวนะครับ ยิ่งสายถ่ายวิดีโอเนี่ยยิ่งชอบเลย ด้วยตัว video head ที่สามารถทำได้หลายๆอย่างเลยนะครับผม แล้วก็มีน้ำหนักที่เบามากๆนะ ตัวนี้เวลาพับเก็บเนี่ยจะหนักเพียงแค่ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลกรัมเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีความยาวของขาตั้งเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบหก เซนติเมตรนะ ก็สามารถที่จะใส่กระเป๋าเป้ได้นะครับ อันนี้เมื่อเทียบกับตัวของ Coman นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ ball head จะเห็นว่าหัวเขาจะไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งเขาจะมีความสั้นกว่านะฮะ เมื่อพับเก็บแล้วเนี่ย หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลกรัมเหมือนกัน แล้วก็ความยาวเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบสอง เซนติเมตรนะฮะ เมื่อเทียบกันดูนะฮะ จะเห็นได้ว่า Coman จะสั้นกว่าหน่อยนะครับ แต่ก็สั้นด้วยความต่างของตัว ball head กับตัว video head นะครับ ตัวนี้จะ สี่สิบหก ตัวนี้จะ สี่สิบสอง ต่างกัน สี่ เซนติเมตรเท่านั้นเองนะครับ ส่วนขาตั้งของทั้งคู่เนี่ยจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์เหมือนกันนะครับ ก็วัสดุเนี่ยจับแล้วรู้สึกดีมากๆเลย ตัวคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ แต่ต้องบอกเลยนะฮะว่าคาร์บอนไฟเบอร์ของสองอันเนี้ยจะไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวนะฮะ ตัว Coman อ่ะ หากเพื่อนๆลองฟังเสียงผมเคาะดูนะ แล้วก็ตัว Aircross นะฮะ อีกรอบนะฮะ Coman Aircross จะเห็นว่า Coman เนี่ยเขาจะมีวัสดุที่หนากว่านะครับและแข็งแรงกว่านะครับในส่วนของคาร์บอนไฟเบอร์นะฮะตัว Aircross เนี่ยเขาจะมีลักษณะที่วัสดุที่บางกว่านะฮะกลวงกว่านั่นเองนะครับแต่ก็แข็งแรงเหมือนกันนะครับสิ่งหนึ่งนะที่ผมชอบของตัว Aircross เลยก็คือขาด้านหนึ่งของเขาเนี่ยมียางพันมาให้ด้วยนะครับตัวนี้เป็นยางไว้กันลื่นนะครับเวลาจับแล้วมันจะรู้สึกหนึบมือไม่ลื่นมือนะครับอันนี้มาให้ขาหนึ่งส่วน Coman เนี่ยเขาจะไม่มีนะฮะในส่วนนี้อันนี้ผมชอบมากนะครับผม สำหรับการกางขาตั้งกล้องนะต้องบอกว่าขาตั้งกล้องตัวแรกที่ผมมีเนี่ยจะเป็นตัวนี้นะฮะจะเป็นแบบข้อๆอย่างนี้เขาเรียกว่าข้อหมุนนะครับเวลาที่เรากางเนี่ยเราก็บิดข้อแต่ละอันมันก็จะออกมาแล้วก็บิดล็อกนะครับแบบนี้ข้อเสียของเขาเลยนะครับคือเราไม่รู้เลยนะฮะว่าเขาล็อกอยู่หรือไม่ล็อกอยู่หรือว่าล็อกไม่แน่นนะครับเวลาที่เราไปถ่าย landscape เนี่ยต้องแข่งกับเวลานะครับแข่งกับแสงอาทิตย์เนี่ย กางขาเสร็จแล้วตั้งกล้องเอากล้องมาวางแล้วอยู่ๆขามันก็หดลงไปเนี่ยมันเสียทั้งจังหวะและเสียเวลามากๆเลยนะครับแถมเวลาไปถ่ายบนพื้นทรายนะครับมันก็ชอบมีทรายเข้าในส่วนของปล้องตัวนี้นะฮะเวลาที่เราล็อกมันก็ทำให้ล็อกไม่แน่นแล้วก็มีเสียงทรายอยู่ตลอดเวลาซึ่งผมไม่ชอบเลยนะก็ทำให้ผมลาขาดจากขาตั้งสไตล์แบบนี้เลยนะครับ จนมาเจอนะครับแบบบานพับซึ่งก็ชอบมากนะตัวนี้เป็นของ Coman นั่นเองนะครับ บานพับก็จะเป็นแบบเวลาที่เพื่อนๆกางเนี่ยก็แค่ดึงบานพับขึ้นมา ยืดออกมาแล้วกดบานพับมันก็เห็นชัดนะว่าล็อกหรือยังไม่ได้ล็อกนะครับผม ซึ่งอันนี้ใช้งานได้ง่ายมากๆแถมแข็งแรงด้วยนะบานพับตัวนี้เป็น โลหะอลูมิเนียมอลลอยนะดังนั้นมีความแข็งแรงมากแต่ข้อเสียของเขาก็คือด้วยความเป็นโลหะเนี่ยเวลาที่เราเอามือไปงัดแงะเราจะรู้สึกเจ็บมือนะครับผมเวลาที่เราใช้งานบ่อยๆ นะฮะจะไม่เหมือนกับของ Manfrotto นั่นเองที่บานพับเขาจะเป็นแบบพลาสติกมนๆหน่อยนะฮะเวลาที่เราแงะเวลาที่เราดึงเนี่ยมันจะรู้สึกไม่เจ็บมือเท่าแต่ว่าขาตั้ง Manfrotto เขาเนี่ยหนักเลยนะครับผม และตัวสุดท้ายที่มาเจอนะครับอันนี้ลูกรักเลยนะฮะ ก็จะเป็นลูกผสมนะฮะระหว่างบานพับแล้วก็ข้อหมุนนะครับคือกางได้ไวนะครับล็อกได้ชัวร์แล้วก็ไม่เจ็บมือนะครับอันนี้ดีมากๆเลยนะฮะเพื่อนๆจะเห็นว่าตรงปลายสุดเนี่ยเขาเป็นยางนะครับต้องบอกเลยว่า ขายางตัวนี้ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นขาหนามได้นะในในส่วนของรุ่นนี้จะไม่เหมือนกับตัว Coman นะที่สามารถถอดเปลี่ยนเป็นขาหนามได้นะฮะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน นะครับเพื่อนๆดูดีๆนะฮะเป็นระบบการกางแบบใหม่แบบ Quick Release ก็คือ เป็นแบบคลิกนะครับหนึ่งคลิกออกมาหนึ่งท่อนทั้งหมดมีอยู่ด้วยกันสี่ท่อนดังนั้นจะมีสี่คลิกด้วยกัน อย่างเช่นตอนนี้นะผมต้องการ กางหนึ่งท่อนก่อนนะฮะก็หมุนมาหนึ่งคลิกนะครับ อ่ามันจะเป็น step ล็อกขึ้นมาเลยหนึ่งคลิกแล้วหมุนกลับสุดเลยนะครับหนึ่งคลิกหนึ่งคลิก หมุนกลับสุดเลย หนึ่งคลิกหมุนกลับสุดเลยฮะ หากต้องการกางอีกท่อนก็หมุนอีกคลิกหนึ่ง อ่า หมุนอีกคลิกหนึ่ง เรากางได้อีกท่อนละหมุนอีกคลิกหนึ่ง นะครับหากต้องการกางให้สุดเลยหมุนสุดเลยนะครับ จะได้สี่ท่อน นะครับผม อ่า กางได้ไวมากๆเป็นเหมือนระบบ Quick Release ของขาตั้งกล้องเลยนะครับแถมเวลากางเนี่ยกางสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตรนะฮะบวกตัว Center Column มาด้วยก็ถึงระดับปากระดับจมูกผมเลยนะฮะในส่วนนี้นะแล้วก็บิดกลับลงมานะ Center Column เวลาจะเก็บก็เงี้ยนะฮะ twist มาสุดเลยกึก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 สุดเลยแล้วก็บิดแล้วก็ล็อก twist twist มาสุดแล้วก็ เก็บล็อกนะฮะ บิดกลับสุดแล้ว twist แล้วก็บิด เร็วมากๆนะครับ เวลาจะปรับให้มันอยู่ในจุดที่ต่ำสุดนะฮะเพื่อนๆก็ถอดตัวแกนกลางตัวนี้นะที่เขาเรียกว่า Center Column นะครับเวลาถอดเนี่ยถือว่าถอดง่ายมากๆนะเขาเป็นแค่เกลียวหมุนเท่านั้นนะครับก็แค่บิด ท่อนนี้ออกนะครับเป็นเหมือนเกลียวธรรมดาเลยเมื่อเทียบกับตัวส่วนของ Coman เนี่ย ขาตั้ง Coman เนี่ยเวลาที่จะถอด Center Column นะเพื่อนๆต้องใช้ประแจไขเข้าไปที่ตัว ball head นะครับถึงจะถอดมาได้ซึ่งยากมากๆตัวนี้ก็เป็นแค่นี้เอาตัวนี้ออกนะครับ จากนั้นขาตั้งตรงแกนนี้ปรับได้สามระดับนะก็ปรับไประดับ ต่ำสุดเลยนะฮะ อ่า เท่านี้เพื่อนๆก็จะได้ขาตั้งที่อยู่ในระดับที่ต่ำที่สุดแล้วนะครับ ในส่วนของหัว video head เนี่ยก็ถือว่าให้มาได้ดีเลยนะครับผมสามารถปรับได้ถึงสามแกนนะครับมีปรับแกน pan นะครับตรงนี้นะฮะเพื่อนๆก็ unlock มา สามารถปรับ pan แบบ panoramic นะสามร้อยหกสิบองศาได้นะตรงนี้จะไม่มีการปรับระดับความหนืดมานะฮะเขาจะมีความหนืดแบบ setting default อยู่แล้วซึ่งถือว่าดันมือได้ดีนะครับสามารถถ่ายแบบช็อต cinematic ได้ง่ายๆเลยนะครับแกน pan ตัวนี้และสามารถล็อกด้วยตรงนี้ก็ได้นะฮะ แกนทิวนะครับปรับก้มเงยนะครับอ่าก็มาเปิดตรงนี้นะครับเราสามารถปรับก้มเงยนะครับ ได้ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าองศาด้วยกันนะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามันมีตัว counter balance นะครับ ดึงให้มาอยู่จุดที่ fluid head เนี่ย balance อยู่นะครับดังนั้นมันจะช่วยให้กล้องของเราเนี่ยไม่ไปกระแทกด้านหน้าแรงๆหรือด้านหลังแรงๆนั่นเองนะครับตกกระแทกเวลาที่เราไม่ได้ล็อกนะ มันจะช่วยพยุงขึ้นมาอันนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับและแกนสุดท้ายนะฮะก็จะเป็นแกนในส่วนของ leveling หรือการปรับองศานะ ของตัว ball head เองนะครับให้มัน align กับระดับน้ำนั่นเองก็จะมีตัววัดระดับน้ำมาให้นั่นเองนะครับ อ่าเราสามารถ align ได้แล้วเราก็ ปิดตรงนี้นะครับ ก็มีประโยชน์มากๆเลยนะด้านข้างเนี่ยเขาก็จะมีตัว handle นะฮะที่เพื่อนๆสามารถปรับนะครับระดับ สูงต่ำได้แต่ไม่สามารถเปลี่ยนข้างจากข้างขวาเป็นข้างซ้ายได้นะครับ หัวตัวนี้นะครับก็รับน้ำหนักกล้องได้ถึง สาม กิโลกรัมด้วยกันนะครับ และด้านท้ายเนี่ยยังมีประแจสำหรับใช้กับตัวเพลท Falcam เอฟ สามสิบแปด Quick Release อีกด้วยนะครับ หัวนี้ยังสามารถถอดได้ด้วยนะครับ โดยเวลาถอดออกมาเนี่ยเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเป็น video head ที่เพื่อนๆชอบได้เลยเลยนะครับผม ก็จะเป็นสกรูแบบ สามส่วนแปด นิ้วนั่นเองนะครับ บนหัวเพลทของวิดีโอนะครับ สังเกตดีๆ จะเป็นระบบ Falcam เอฟ สามสิบแปด Quick Release นะครับ ซึ่งหากใครยังไม่รู้จักระบบ Falcam เอฟ สามสิบแปด Quick Release ระบบนี้จะเป็นระบบที่ถอดไวที่นิยมใช้กันมากๆเลยนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยเขาจะมีอยู่ สอง อันก็คือแบบแม่เพลทตัวนี้นะครับที่ไว้ติดกับอุปกรณ์เสริมไม่ว่าจะเป็นขาตั้ง slider gimbal นะครับ ในที่นี้ก็คือตัวนี้ที่ built in มาให้แล้ว กับลูกเพลทที่ติดกับเข้ากับกล้องถ่ายรูปนั่นเอง เวลาเพื่อนๆใส่กล้องถ่ายรูปก็ใส่เป็นแบบนี้เลย จังหวะเดียวเสร็จเลยนะครับผม ถอดออกก็จังหวะเดียวนะครับ แถมเขายังมี Safety Channel นะครับที่สามารถล็อกไว้ไม่ให้เผลอไปกดปุ่ม แล้วตกมาโดยไม่รู้ตัวนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าสะดวกมากๆเลย หากเพื่อนๆรู้จักระบบ Ecosystem ของ Falcam เนี่ยมันจะมีอุปกรณ์อีกเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Quick Release แบบนี้นะครับที่ติดกับอุปกรณ์เสริมต่างๆ หรือว่าจะเป็นแบบ Camera Clip แบบนี้ที่ติดกับสายคล้องกล้องนะครับ หรือว่าจะเป็นตัว Shoulder Strap นะที่ติดเข้ากับกระเป๋ากล้อง และยังมีแบบ Falcam เอฟ ห้าสิบ ที่ติดกับกล้อง Cinema Line ตัวใหญ่ที่น้ำหนักเกิน สิบ กิโลได้อีกด้วย นอกจากนี้ก็มี Falcam เอฟ ยี่สิบสอง นะครับที่ใช้กับ Camera Rig ติด Side Handle Top Handle Monitor Mount ต่างๆ ได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ซึ่งผมเดี๋ยวจะปักลิงก์ไว้ด้านล่างอีกทีนะครับ ข้อเสียเดียวนะครับก็คือตัวนี้นะฮะ เวลาใช้ไปนะครับด้วยน้ำหนักกล้องและเลนส์เนี่ยมันจะบิดให้ตัวนี้หลวมนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆต้องคอยมาเช็คนะ ไม่ให้มันหลวมไม่อย่างนั้นกล้องของเราอาจจะหลุดตกลงมาก็ได้นะครับผม และก็ด้านข้างของตัวเนี่ยฮะ ball head เขายังมีสกรูนะครับหนึ่งส่วนสี่นิ้วนะสำหรับใส่อุปกรณ์เสริมอีกด้วยนะครับ มีถึง หนึ่ง สอง สาม จุดด้วยกันนะครับ ผมอ่ะก็จะมีตัว Magic Arm อ่ะเอามาใช้กับตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็มาใส่กับตัวนี้ได้ ติดอุปกรณ์เสริมไม่ว่าจะเป็นไฟนะครับ ไมโครโฟน จอมอนิเตอร์ สามารถใช้ได้หมดเลย เพื่อนๆจำ Center Column ที่อันแรกได้ไหมฮะ ที่เป็นตัวนี้ หากเพื่อนๆเปิดออกมานะครับ เราจะเห็นกับที่จับมือถือนะฮะ ซึ่งผมก็ใช้ที่จับมือถือเนี่ยมายึดกับตัว Magic Arm ตัวนี้นะครับ จับอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะใช้กล้องถ่ายรูปในการบันทึกภาพหรือวิดีโอคุณภาพสูง รวมถึงมือถือที่สามารถบันทึก story หรือว่า Reel และโพสต์ต่อในสื่อโซเชียลมีเดียได้อย่างไวๆนั่นเองนะครับผม สรุปแล้วนะครับขาตั้งตัวนี้เนี่ยเหมาะเลยสำหรับคนที่ถ่ายวิดีโอเป็นหลักนะครับ ชอบเดินทางชอบท่องเที่ยวนะครับ ด้วยขาตั้งมันใช้งานง่ายนะครับ กางได้ไวแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ คือไม่เกิน เก้าพัน บาทเท่านั้น ส่วนตัว Coman เนี่ยนะฮะก็คือจะเหมาะสำหรับคนที่ถ่ายภาพเป็นหลักเลย จะเป็นหัวแบบ ball head นะครับ มีความแข็งแรงกว่าพรีเมียมกว่า แต่ก็ด้วยราคาที่สูงกว่านะครับ ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เพื่อนๆก็ลองเลือกดูนะครับว่าชอบหัวบอลที่เป็นแบบถ่ายรูป หรือว่าชอบ video head ที่เป็นแบบถ่ายวิดีโอนะครับ ยังไงก็แชร์กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผม